ดเจ็บเท้าจนโดนเปลี่ยนตัวในเกมเสมออาร์เซนอล แม้หลายคนอยากเห็นอโมริมให้โอกาสเอเดนเฮฟเว่นลงตัวจริงเพราะผลงานโดดเด่นเหลือเกินในเกมล่าสุดแต่อโมริมต้องการความแน่นอนและงานนี้มาสราวีต้องรับบทบาทสำคัญดังกล่าวโดยต้องประสานงานกับเดลิกและลินเดเลิฟ วิงแบ็กแพทริกดอกูดีเอโกดาโลดอกูสามารถลงสนามในเกมฟุตบอลทั่วยุโรปได้แม้เกมในประเทศอังกฤษจะติดโทษแบนจากการโดนใบแดงในแมตช์ปะทะอิปสวิชทาวน์เมื่อเดือนที่ผ่านมา แน่นอนว่าการได้ดาวเตะชาวเดนมาร์กมาช่วยเติมพลังทางฝั่งซ้ายจะทำให้แนวรุกของแมนยูมีมิติมากขึ้น ส่วนทางขวาเป็นหน้าที่ของลูกโล่แม้ฟอร์มจะไม่มีความคงเส้นคงวาแต่เรื่องลูกขยันบูไม่ถอยต้องยกให้แข้งรายนี้ กองกลางบรูโน่แฟร์นันด์ กาเซมิโร่ สำหรับตอนนี้ทีมขาดกัปตันบรูโน่ไม่ได้จริงๆเพราะนี่คือนักเตะคีย์แมนที่สร้างโอกาสและทำประตูสำคัญให้กับแมนยูไนเต็ดในช่วงหลายๆเกมที่ผ่านมา การผ่านบอลที่แม่นยำและการยิงฟรีคิกที่เฉียบคมอาจเป็นจุดเปลี่ยนในเกมนี้ขณะที่คู่หูของเขาแม้อูกาเต้จะกลับมาซ้อมได้แล้วแต่อาจยังไม่พร้อมลงตัวจริง นั่นทำให้อโมริมจำเป็นต้องใช้งานกาเซมิโร่ซึ่งด้วยเทคนิคและประสบการณ์สามารถแบ่งเบาภาระแฟร์นันได้ กองหน้าคริสเตียนอีริกเซนอเลฮานโดรกานาโชโจชัวเซิร์กซี ด้วยแนวรุกในตอนนี้ถือเป็นปัญหาสำคัญของอโมริมเพราะรัสมุสฮอยลุนสนิมเกาะข้อเท้ายิงประตูไม่เป็นมานาน ยี่สิบ เกมติดต่อกัน ดังนั้นทีมต้องพึ่งพาการจบสกอร์ของเซิร์กซีแม้อาจจะไม่ได้เฉียบคมแต่ก็น่าจะไว้วางใจได้มากกว่าฮอยลุนส่วนทางฝั่งซ้ายต้องอาศัยความเก๋าของอีริกเซนในการช่วยปั้นเกมบุก ขณะที่ฝั่งซ้ายกานาโชกำลังมั่นใจสุดๆและฟอร์มโดดเด่นเหลือเกินในช่วงที่ผ่านมาน่าจะสร้างประโยชน์ให้กับทีมได้ดี